อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาไปหาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ผู้มีพระคุณทั้งหลาย สัตว์ตัวสั้นและตัวฮี ตัวพีและตัวผอม ตัวหอมตัวเหม็น ตัวเป็นตัวตาย สัตว์สองเท้าก็ดี สัตว์สี่เท้าก็ดี สัตว์หาเท้าไม่ได้ก็ดี เบื้องสูงตั้งแต่พระพรหมลงมา เบื้องล่างตั้งแต่อเวจีขึ้นมา กว้างครอบรอบขอบจักรวาล ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ได้สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทุกทั่วหน้าเถิด ข้าพเจ้าขอปรารถนา ขอให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ขอให้ได้ไปถึงอมตะมหานิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวกิเลสเครื่องดองสันดาน ท่านกล่าวว่าพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทอญ